ก็นี่ไงกำลังจะรีวิว
แล้วผมจะรีวิวแม่ยังไงเอ้ยไม่
ให้ความร่วมมือหน่อย
แล้วผมจะรีวิวพี่แอนไงครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องมาเปลื้องผ้าแม่ก็ได้แต่แม่มีสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องมาเปลื้องผ้าแอนก็ได้แต่แอนเปลื้องผ้าเจนได้เพราะแอนโตกว่าไง
อ่าโอเค อ๋อโอเค แฟนคนนี้นะครับ
เนี่ยแฟนตลอดเนี่ยแฟนตลอดเรา
เขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่เรื่องมากหน่อย เป็นคนที่จู้จี้หน่อยแล้วก็เพราะว่าเขาอาจจะแบบมีสิ่งที่แบกไว้ในชีวิตเยอะนะครับแต่โดยรวมแล้วเขาก็ เป็นคนที่
เราว่ากระหลัดไม่จู้จี้นะ เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย พูดใหม่อะกระหลัดไม่ใช่คนจู้จี้
กระหลัดไม่ใช่คนจู้จี้
อ่ะรอละ
ชีวิต กระหลัดไม่ใช่คนจู้จี้ครับ
เออ
ก็แต่เรื่องเยอะอยู่
แล้วไงอีก
แต่โดยรวมแล้วดีไงครับ
รักไหมแซ่บไหมแซ่บไหมดีไหม
โอ้แต่ว่าจริงๆแล้วแซ่บเหมือนกันนะประสบการณ์เยอะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เบาเนาะ
ของดีเลย ของดีเลย เปล่าวะ